สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นี่โอ้โห แก้วเกือบหล่นฮะก็เมื่อเช้านะฮะลืมฮะ มันต้องมี quest เสาด้วยนะฮะก็กิจกรรม อ่าจะมี quest เสานะฮะที่เป็น quest กิจกรรมด้วยนี่นะครับ มีอะไรบ้างนะฮะถ้าอยากได้อีกาก็จะเป็น catch five โปเกมอนนะฮะจับโปเกมอนห้าตัว นะครับ ถ้าจับโปเกมอนสิบห้าตัวจะได้นี่ฮะ ครกกังนะครับ แล้วถ้าเป็นโยนบอลเข้า night สามครั้งจะได้สกิตตี้ครับ แล้วถ้าโยนสาม Great Throw นะฮะโยนบอลเข้า Great สามครั้งก็จะได้อีบุยครับ นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ตัวพระเอกของเรานะฮะโยนบอลเข้า Great ห้าครั้งนะฮะจะได้จับมาริอานี่นะครับ ถ้าโยนบอลเข้า Great แบบโค้ง สามครั้งต่อเนื่องโอ้โห สุดยอด จะได้จับมาริอานี่เช่นกันนะครับก็สองตัวนี้ที่ผมเล็งไว้นะครับ โยนบอลเข้า Great สาม ห้าครั้งกับโยนบอลเข้า Great สามครั้งแบบโค้งต่อเนื่อง จะได้มาริอานี่นะครับ แล้วถ้าอยากได้บัสเซลนะครับบิสเซลเออ ก็ให้มันจะเป็นเสาที่หมุนมาแล้วจะบอกว่า ให้ เบอร์รี่สิบเบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะใช้เบอร์รี่สิบเบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะครับ แล้วถ้าอยากได้ทิมเมียนนะครับ ก็นี่ฮะมันจะมี take snapshot of your buddy ก็คือถ่ายรูป buddy นะครับอันนี้คือถ่ายรูป buddy นะครับ แล้วก็ take snapshot of Bissell in the wild ก็คือถ่ายรูป Bissell ในป่า นะครับ ก็คือ อกดจับ นะฮะกดจับนะกดจับไอตัวม้าลายแล้วก็ค่อยถ่ายรูปนะครับ ไม่ใช่ไปถ่ายเอาตัวที่จับแล้วนะเออไม่ใช่นะ แล้วก็ ถ่ายรูปนะฮะ take snapshot of กาเหมียวนะฮะ in the wild นะฮะก็คือเจ้า เจ้าเจ้าตัวนี้แหละนะครับ ก็คือถ่ายรูป นะฮะตัวนี้ในขณะที่กำลังจับก็จะได้ทีมเมียนกับตัวมันเองนะครับ Take three snapshot of wild Pokemon อันนี้คือถ่ายโปเกมอนป่านะครับก็คือตัวไหนก็ได้ที่เรากำลังจับเนี่ยสามครั้ง ตัวเดียวก็ได้นะครับสมมุติเรากดจับ เรายังไม่โยนบอลใช่ไหมฮะกดถ่ายรูป กดลบกดถ่ายรูปกดลบกดถ่ายรูปกดลบสามครั้งก็จะผ่าน นะครับ อ่ะแล้วมาดูกันบ้างนะครับถ้าคุณจับ อีกาได้ ตอนทำ quest นะครับ จะได้ตัวร้อยจะเป็นหกเก้า หกหกเก้านะครับ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวคอกกังนะครับ ตัวนี้เอาไป พี วี พี ได้เก่งนะครับ ตัวร้อยจะเป็น สี่ศูนย์แปด นะครับ สกิตตี้ตัวร้อยจะเป็น สามหนึ่งหก นะฮะ อีวีนะฮะตัวร้อยจะเป็น สี่ห้าเก้า นะครับ มาริอานี่ตัวร้อยจะเป็น สี่หนึ่งหก อ่า งวดนี้ผมจะซื้อ สี่หนึ่งหก เดเซลครับ จะเป็น สามเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็เจ้าทิมเมียนจะเป็น เก้าศูนย์ห้า นี่ผมเคยได้ร้อยขณะทำ quest มาแล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าแมวนี่จะเป็น สี่ร้อย นะครับ อ่า ค่าตัวพวกนี้นะครับ เขารู้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าค่าตัวร้อยเนี่ยนะฮะ ในหนึ่งเลเวล โปเกมอนมีทั้งหมด โอ้โห ไม่รู้กี่เลเวลนะ ผมนับไม่หมดอะ เกือบร้อยเลเวลอะนะฮะ น่าจะร้อยเลเวลแหละ จะมี ซี พี ที่เป็นตัวร้อยนี่อยู่แค่ค่าเดียว โปเกมอนที่เราจับตามเสาพวกนี้นะครับ ตาม quest ตามเสาเนี่ยนะครับ ทำ quest แล้วก็ได้มา มันจะอยู่ที่เลเวล สิบห้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ละโปเกมอนแต่ละตัวที่อยู่เลเวล สิบห้า เนี่ย ตัว ไอ วี ร้อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นโปเกมอนป่าเนี่ยยากมากครับ โอ้โห เพราะว่า หกเก้า หกหกเก้า ของโปเกมอนป่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวร้อยก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เอ้า ใครอยากได้ตัวไหนนะฮะ ก็ไปทำตาม quest นั้นนะฮะ สำหรับผมก็นี่ฮะ โยนบอลเข้า gate ห้าครั้ง กับโยนบอลเข้า gate สามครั้งแบบโค้งต่อเนื่องนะฮะ อยากจับตัวนี้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สั้นๆ สวัสดีครับ